สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมปวิ่งหนีพนักงานอีเกียนั่นเอง เจ้านี้โหด เจ้านี้โหด เดี๋ยวตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่นะทุกคน เราก็จะเริ่มจากการเก็บของเข้ากระเป๋า ชึบขโมยหมดไอติมและน้ำกระป๋อง เราจะเริ่มจากเอาอะไรมาสร้างดีล่ะทุกคน ถ้าคืนนี้เราจะรอดไหมคืนแรกเลย ของการลองเข้ามาเล่นนะทุกคน ตรงนี้เราหยิบขึ้นมาเป็นยังไงดี กั้นตรงไหนดี เดี๋ยวเราตรงนี้ตั้งนี้ไว้ก่อนนะทุกคน อันนี้หยิบได้ไหม อ้าว หยิบไม่ได้ จบแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้หยิบได้ อันนี้ตั้งกั้นตรงนี้นะทุกคน ชึบไป อันนี้กันนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ตู้ทีวี ตู้หนังสือ หรือตู้เสื้อผ้า ตั้งกั้นไว้ อันนี้ ปุ๊บ เราก็จะค่อนข้างที่จะได้ห้องห้องหนึ่งแล้วนะ ห้องใหญ่นะทุกคน อันนี้เราไปขโมยมานี่ ชั้นวางของเลย อันนี้เราตั้งไว้ตรงนี้ ชึบ อันนี้ขโมยให้หมด โซฟา นี่ตั้งไว้ตรงนี้ นี่ตั้งกันไว้ น่าจะได้นะทุกคน ต้องสร้างแข่งกับเวลาแล้วตอนนี้ เราเหลือเวลาอีกไม่มากในการสร้างแล้ว ตอนนี้ก็ได้เป็นห้องแล้ว แต่เรายังไม่ได้ความสูงนะทุกคน อันนี้เร็ว <laughs> อันนี้จะทันไหม นี่ชึบ อันนี้ มันน่าจะใกล้กลางคืนแล้ว เอ๊ะ มันรู้สึกว่าผมโอ้โหตกใจ โอ้ ใจหายใจคว่ำหมด นี่ <laughs> แล้วประเด็นคือ ไม่มีอันนี้เลยแสงไฟนะทุกคน เอ๊ะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะตรงนู้นมีแสงไฟ แสงไฟยืมหน่อย ยืมแสงไฟ ขโมยมาเลย ไปเร็ว ไปเร็ว เราก็จะกลับไปที่ อ้าว เอาแล้ว สร้างไว้ตรงไหน เอาตรงนี้ หลงซะงั้น อันนี้ ตรงนี้ โอ้ กว่าจะหมุนถูก ตรงนี้ ตั้งไว้ จึ๊บ บ้านเรา อันนี้ จึ๊บ ตั้งตรงกลางเลยนี่ เพิ่มแสงสว่าง แล้วเราก็จะไปขโมยของอย่างอื่นมา ปึ๊บ อันนี้ไปเร็ว ตอนนี้พนักงานทวงหนี้ยังไม่มานะทุกคน ตั้งกันไว้ก่อน อะไร เอา ตั้งไม่อยู่ เอ้ย อันนี้ตั้งกันไว้ ตั้งอยู่ไม่อยู่ งั้นเราคงต้องพลิกด้านชึบนี่อันนี้ตั้งกั้น อึ๊บ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะตรงนี้ อันนี้เราเอาโต๊ะคอมมาหมดแล้วทุกคนตอนนี้ ปุ๊บ ชั้นที่2มาแล้วตอนนี้เรายังปลอดภัยอยู่นะทุกคน อันนี้เป็นเตาผิงไม่น่าได้ เก้าอี้มา เอ้ยโต๊ะ ตั้งไว้เลยอันนี้ปุ๊บ นี่ตั้งไว้ <laughs> เตียงขโมยเตียงขโมยเตียง อึ๊บ เสียงมาจากอ้อตรงนู้น ถ้าเรากด F เราจะปาได้ปุ๊บ โดนใครไหม อ๋อพนักงานเข้ามาได้ไหม อุ้ยสองชั้นสองชั้นกันไม่ได้อุ้ย เราต้องไปจุดอื่นแล้วทุกคน สร้างไม่ทันนะ เฮ้ยพนักงานหายไปแล้วเราจะไปไหนดีอะ เพื่อนอยู่ตรงไหนกัน เราจะผ่านค่ำคืนอันแสนโหดร้ายนี้ไปได้หรือไม่ เราไปนู่นดีกว่าทุกคนชิดขอบชิดขอบ map ชิดขอบ map ชึบชึบมานี่มานี่ตรงนี้ เฮ้ เจ้านี่ไม่มาเจ้านี่ตามไม่ได้ เอ๊สังเกตดีๆนะอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราก็อยู่รอดปลอดภัยนะทุกคน ค่อนข้างที่จะ เงียบๆเหงาๆเลยนะ อยู่คนเดียวเลย โอ้ตรงนี้สาวสูงมากมาย คอมพิวเตอร์ error ด้วย เดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า เพื่อนใน map เขาอยู่ไหนกันไม่รู้ เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยว่าไงคุณ คุณมาแล้ว มาแล้วปัญหาเรามาแล้วทุกคน ตอนนี้วิ่งเร็ว เฮ้ยมีเพื่อนสักคนอยู่แถวนี้ไหมขอเข้าไปหลบด้วยได้ไหมเพื่อน ผมไม่มีใครเลย วิ่ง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  เสียงไล่ตามหลังมาเลยเสียงไล่ตามหลังมาเลย ไหนหันไปดูซิโอ้เขาอยู่ไกลๆนู่นทุกคนเขาวิ่งช้าเขาวิ่งช้า เราต้องหาที่หลบแล้ว อันนี้เราจะไปหลบที่ไหนดี เอ๊ะตรงนี้อู้เขาหูเขายังตามมาอยู่เลยไกลๆนู่นทุกคน ตอนนี้เรา ยังไม่เจอใครเลยค่ำคืนนี้อยู่คนเดียวเงาๆเอ๊ะตรงนี้เหมือนมีคนเอามาสร้างไว้หรือเปล่า อ๋อเราเข้ามาในบ้านใครหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ เขาน่าจะสร้างไว้ทุกคน คืนนี้เราก็สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัย บนบ้านของคนอื่น ว่าแต่ตัวเจ้าของเขาหายไปไหนแล้วล่ะนี่ นี่ตรงนู้นมีเหมือนเป็นหุ่นทดลองเสื้อด้วย คืนแรกเราจะรอดไหมนู่นพนักงานเดินไปแล้ว บ๊ายบายครับพี่ ชิป แต่ก็ไม่มีใครเลยอ่ะค่ำคืนนี้อยู่คนเดียวเงาๆ เอ๊ะเตียงนี้เราสามารถนอนได้ไหม นอนไม่ได้ด้วย งั้นขโมยหลอดไฟไปสักดวงแล้วกันทุกคน เอาไปติดเพิ่มในบ้านเขาหน่อย บ้านเขามืดมาก มืดมาก มืดมาก หาติดไว้ อ้าวหล่น ติดไม่อยู่ ติดไว้ ได้ แสงสว่างและความปลอดภัย ความกลัวก็จะหมดไปนะทุกคน อันนี้ เราลงไปขโมยหลอดไฟเขามาดีกว่า เพื่อความสว่าง ในการใช้ชีวิตยามค่ำคืนของเรา ชึบนี้อันนี้ ตรงนี้โอ้แสงสว่าง สว่างไสวนะจุดนี้เลย อันนี้เดี๋ยวเรากิน นี่ก่อน อะไรนะ ขนมข้าว ค่ำคืนนี้เราจะผ่านไปได้ด้วยดี เอ๊ะพนักงานหายไปไหนหมดนะ เราสามารถขโมยอะไรได้อีก เอ๊ะ ยังยืนยันที่จะขโมยหลอดไฟ ไม่เอาดีกว่าทุกคน เราขโมยเป็นอะไรดี เตียงไหมเตียง โหเตียงคู่ด้วย เตียงคู่ขนาดใหญ่ อันนี้มานี่ เราจะเอาขึ้นไปตั้งไว้ข้างบน เพื่อเป็นที่นอนของเรา ตรงนี้ตั้งไว้ อันนี้ชึบนี่ ปึ๊บ ตั้ง ได้ที่นอนแล้ว มุดเข้าไปในเสาได้ด้วยนะ ที่นอนแบบใหม่ หลับเต็มตื่น ฟื้นไม่มี อ้าว หยิบไม่ได้เหรอ เอ๊ะ หยิบ เอ้า หยิบไม่ได้ทุกคน อดเลย เรา อันนี้หยิบได้ไหม ได้ เอ๊ะ นี่ แสงสว่าง ส่องขึ้นไปตรงบันได ปีนจะได้ไม่ตก เดี๋ยวปีนนะ เดี๋ยวตกลงมา แย่เลย อันนี้เรา ไปขโมยอะไรกันอีกดี รอบนี้เอาเป็นนี่แล้วกัน โต๊ะกินข้าว เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ตอนนี้โต๊ะดูทีวี พื้นไม่เท่ากันด้วยนะ อุ๊ยอ้าวสว่างแล้วคืนแรกเรารอดแล้วทุกคน เป็นเช้าวันจันทร์นี่เอง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย